สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวดีเช่นเคย ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกท่านนะคะ ที่จะได้รับส่วนต่างสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 นั่นเองค่ะจำนวนทั้งสิ้น 39,564 รายนะคะ จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันเลยค่ะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ แจ้งข้อมูลประมาณการเกษตรกร และก็จำนวนเงินชดเชยส่วนต่าง ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 1 นั่นเองนะคะสำหรับจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็คือรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ 39,564 รายนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละสาขาของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ จะมีกี่รายกันบ้างสำหรับการโอนในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ค่ะและนี่ก็เป็นแต่ละสาขานะคะว่ามีจำนวนทั้งสิ้นกี่ราย และก็มีจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมาชมพร้อมกันเลยนะคะ